สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็มา ฉีดยามันครับผม มาสวนครับคลิปนี้ มันก็อยู่ข้างๆสวนยางนี่นะครับ ป่ายางครับป่ายางทั้งหลังครับ สวนติดกันนะครับ มาฉีดยามันครับ มากับพี่อายคือเก่าครับ คลิปนี้ก็สิใส่ดูดซึมผสมกับไอ ซูมิซูย่าเนาะครับเป็นยาคุมหญ้าครับ ใส่ถัง20 ลิตร ใส่ ถังละซองนะครับ สมถังละซอง ครับ ใส่ซูมิซูย่าถังละซอง แล้วก็ ผสมกับดูดซึมครับ นะครับ ผสมกับดูดซึม ใส่ดูดซึมจากไอ้ป๋องครึ่งนะครับกับไอ้ยาคุมยา ซองหนึ่ง ผมก็บ่เคยเห็ดคือกันเนาะ หาแต่สิลองฉีดเบิ่งนะครับ บ่เคยคือกันว่ามันสิเป็นอะไร ก็เห็นเขาพาเห็ดเนาะครับเห็นเขาพาฉีดผมก็ ยังบ่เคยคือกันครับ เขาว่าผสมยาไอ้คุมหญ้า กับดูดซึม ไอ้ยาคุมหญ้ามันก็ พอหญ้าตายแล้วมันก็สิคุมไปเลยเพิ่นว่า บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอะไรสิลองเบิ่งคือกันครับ มันสิเป็นอะไรหญ้ามันสิตายบ่มันสิคุมอยู่บ่ ครับ ก็ สวนนี่ก็6 ไร่นะครับ ประมาณ6 ไร่นะครับ สวนที่เอารถไถรถอีแต๊กถอยปีกายนี่นะครับ มันน้ำท่วมนะครับปีกายเนี่ย เลยเอาอีแต๊กถอยเอาครับ อยู่ติดห้วยพอดีครับ น้ำก็สิตักเอาในห้วยแหละครับ เป็นห้วยแก้วแมงครับอยู่นี่ ตัวนี้เป็นอุโมงค์เนาะ ปีกายนี่ยังเป็นไอ้สะพานไม้อยู่ครับ พอดีเพิ่นเพิ่งเฮ็ดอุโมงค์แล้วครับ ครับ อบต. เพิ่นเฮ็ดอุโมงค์นะครับ ยาวไปฮอดพุ้นแล้วครับ จักสิแล้วบ่แล้ว ถ้าฉีดอีหลีก็น่าสิแล้วอยู่ดอก เพิ่งหยอดน้ำกรดแล้วเมื่อกี้ครับ เมื่อยแน่ ปีกายนี่น้ำมันมาทางพุ้นเนาะครับ มันก็ท่วมมาเบิดครับ มันลาดมาเลย ถ้ามันมาแฮงมันก็สิมานั่น มานี่แหละครับ มาแถวผมยืนนี่แหละ น้ำท่วมเบิดแล้วครับ แถวนี้ไหลลาดไปทางใต้หมดแล้วครับ ป่ายางผ่าไปเลยแหละครับ ยาคุมหญ้าผสมดูดซึมเนาะ แต่ถ้าฉีดแต่ยาคุมหญ้านี่เคยฉีดอยู่ครับ ผมสิ เวลาปลูกมันแล้วก็สิใส่ยาคุมหญ้าเนาะ ใส่ยาคุมหญ้าฉีดมัน ถังนี่ก็สิใส่สองซองนะครับ ผมสิใส่สองซอง แต่ก่อนเคยใส่อยู่ซองหนึ่ง มันบ่ได้ครับ มันคุมบ่อยู่ สองซอง สามซองก็ได้ครับ มันก็สิแก่แน่ มันสิคุมดี แต่สองซองก็โอเคอยู่ครับ ใส่ดีอยู่ครับตัวนี้ ถ้าสองซองก็ สมมุติว่าฉีดร่องนี่ ก็เว้นร่องหนึ่งนะครับ ก็ไปร่องนั่น ถ้าอยากให้มันทั่วคักก็ได้ หรือว่าสิบาสองร่องก็ได้ แล้วแต่ผู้ถนัดครับ ก็เบิ่งว่ามันเป็นตาฉีดทั่วหรือบ่ ฉีดถึงกันหรือบ่นะครับ ก็ถ้าฉีดทั่วถึงกันดีมันก็จะคุมได้ดีนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ฉีดเบิ่งอยู่ก็โอเคอยู่ เวลาเกิดหญ้ามันก็เกิดบ่หลายครับ คือสวนนี่ก็ฉีดยาคุมหญ้าอยู่ครับ ใส่สองซองครับ หญ้ามันก็บ่ค่อยมีปานใด มันก็มีเป็นบางจุดนะครับ ทางในมันก็มีแน่อยู่ ทางนอกก็มีก็บ่หลายครับ เคลียร์ๆ ลงร่องแล้วก็ฉีดเอาครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าได้การอยู่ ยาคุมหญ้า ถ้าบ่ฉีดนี่ โอ้ย เอาบ่ได้ครับ หญ้าเอายาก จ้างคนเสียหญ้าก็เบิดหลายครับ อันนี้ถ้าฉีดยาคุมหญ้าก็ 6 ไร่นี่ก็ห้าหกคนมื้อหนึ่งก็แล้วนะครับ มันหญ้าบ่หลาย เอาละครับ คลิปนี้ขออนุญาตได้ปิดคลิปส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมสิฉีดยาฆ่าหญ้าผสมยาคุมหญ้าก่อนครับ เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิคือตอนฉีดมันใหม่ๆ บ่ มันฆ่าหญ้าแล้วมันสิคุมอยู่บ่ หรือแนวใด ถ้าผู้ใดเคยเฮ็ดก็แนะนำบอกแหน่เด้อครับ ผมบ่เคยคือกัน ว่ามันสิได้ผลดีบ่หรือแนวใด คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ